ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีและช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมท่ามกลางบรรท่ามกลางบรรยากาศข้างดอนปูตาของเฮาพี่น้อง วู้สวยงามเป็นอย่างยิ่ง หลังฝนตกเนาะพี่น้องเนาะครับพี่น้องผมสวัสดีครับขอโทษขออภัยที่บ่ได้ใส่เสื้อพี่น้องผมมันเปียก มันเปียกต้องถอดออกเปียกหมอกพี่น้องผมบ่าวมีสิพาไปอีหยังนั้นรับรองมีที่เด็ดแน่นอนพี่น้องผม รับรองมีที่เด็ดแน่นอนที่เด็ดอีหยังเดี๋ยวไปเบิ่งกันเพราะว่าบ่าวมีบ่ได้เอากล้องไปตอนไปคิดว่าสิไปอ้อยเขาซื่อๆแต่บัดที่นี่ บ่าวมีบ่ฮู้ว่าตัวน้อยตัวใหญ่หรือว่าเป็นหนูขนแดงบ่เถือกหรือว่าเป็นแมวหรือว่าเป็น อืออือ อือ หรือว่าเป็น หรือว่าเป็นอีหยังพี่น้องเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองอยู่บ่หรือบ่เป็น กลับไปเบิ่งกัน หมายเฮี้ยนคนเลยพี่น้องผมหมายที่บ่าวมีบอกว่ามันท้าทายมันตื่นเต้นที่สุดพี่น้องผมเอาเบิ่งภาพเอาบรรยากาศท้องไร่ท้องนาทางยโสธรหลังฝนตกพี่น้องเอ้ย หลังฝนตกมาแล้วมันเป็นแนวใดพี่น้องผมเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอา ครับผม นี่ล่ะบรรยากาศพี่น้องผม บรรยากาศชวน อ่า ชวนมวล ชวนดีทุกอย่างล่ะพี่น้องเอ้ยไปเฮา ฟ้ามงฟ้าหมอกไปบ่มีญาติสำหรับบ่าวมี ลุย ไปเบิ่งกันว่าเฮาสิพ้อโตอีหยัง ที่ก็บ่าวมีสิมั่นใจนี่บ่เพราะว่าบ่าวมีปักบ่วงไปหั่นพี่น้องผม บ่าวมีปักบ่วงไปหั่นและกามันดิ้นเนาะพี่น้องเนาะ คือว่ามันดิ้น พวกพวก บ่ฮู้ละอาจสิเป็นแมวก็ได้ หรือไก่ก็ได้ กับภาวนาว่าอย่าให้ไก่ถือบ่วงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหยังเพราะว่าไม้นี่มันติดเฮียนคนเนาะพี่น้องเนาะคือเขาเจ้าเสียวหนีไปแล้วว่ามีกับบ่ฮู้หลังจากเฮียดังพวกพวก บ่าวมีก็ได้เฝ้ามาเอารถพี่น้องผม อ่าได้เฝ้ามาเอากล้องเฮา มาเบิ่งกันว่ามันสิยั่งบ่คันบ่ยั่งก็คันบ่แมวหมาก็คนเอาไป นี่พี่น้องผมไม้นี่บ่าวมีบ่กล้าวื้อกับพวกเลยเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันว่ามันยั่งยั่งบ่ คันบ่ยั่งก็ คันบ่ยั่งก็แปลว่ามันได้อันตรธานหายไปแล้วพี่น้องผม อยู่ซื่อนั่นตอนว่ามีย่างก็ไปคั่วคั่วอยู่เด้ แต่ว่าก็บ่แน่ใจดอก หวังว่ามันสิยั่งนะพี่น้องผมคือสิบ่มีผู้ใดมือบานมากกว่าบ่าวมีดอกเนาะพี่น้องเนาะ กวางนี่ยั่งเด้อพี่น้องเด้อนั่นกวางเขาเฮา กวางเขาเฮายังยั่งอยู่ กวางนี่เด้ คันเศร้าคั่วนี่แสดงว่าบ่ถูก แสดงว่ามีแนวเอาไปน่ะนะว่าซั่นก็ขาด กวางนี่เขาอยู่นั่นเห็นว่าพี่น้องผมนั่นกวางนี่เขาอยู่ กับเหล็กเฮาเป็นจังได กับเหล็กเฮาเกินว่าขินชีสนิมหรอบ่ถูกพี่น้อง มายามเรื่อยๆเมื่อนั้นเวือกกับพวกอยู่นี่ <laughs> บ่ถูก จ้อๆบ่ถูก หลังนี้เด้ หลังนี้ก็บ่ลันนี่กลับ บ่ลันเด้อพี่น้องเด้อกลับบ่ลัน มันสิอยู่ว่าพี่น้องว่า หือหือหือ หือ อืมบ่แน่ใจว่ะ บ่แน่ใจว่ะ มาเบิ่งหลังนี้ก่อน หลังนี้เด้อพี่น้องผม หลังนี้ก็มีแต่บอกหอยมากินบ่ลันเด้อพี่น้องเด้อกลับเหล็กเฮาหลังนี้ก็ได้ หลังนี้เด้บาทนี่ หลังนี้เป็นบ่วง เป็นบ่วงพี่น้องผม อุ้ยอ่ะมันขวดนี่พี่น้อง อ่ะ ขวดไม่ไหมขวดไม่ไหมเลยพี่น้องผม แต่ถ้าว่า บ่ผ่านบ่วง อุ้ยก็มาเงือดลายแถบาทนี่ เฮ้ยอีหยังวะ อีหยังวะ เฮ้ย เฮ้ยนี่เฮียนเข้าเจ้าพี่น้องผม กว่าสิบ่กล้าเวอร์กับพวกย้อนจังซี่ล่ะ เฮ้ยพี่น้องผม เฮ้ย คือย่านเราได้บ้าวมีบาทนี่คือตื่นเราได้มาเป็นหยัง ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะท่ามกลางบรรยากาศฝนตกกับจังสี่เช่นนี้แหละพี่น้องผมเป็นจังไรคือมั่วคือมืดแท้ละพี่น้องกล้องเฮา เอา เข้าไปพี่น้องผม เข้าไป กองนี่เด้เป็นจังไดกองนี่ กองนี่เขาบ่ เขากองเขาพี่น้องผม เขากองเขาอยู่กองนี่ บ่วงอยู่ใส่บาทบ่วง อุ้ยอุ้ยอุ้ยดินพี่น้องนี่บ้ามีที่เรียกกันจังสี่ละดินจังสี่น่ะสงสัยบ่พี่น้องว่า พี่น้องสงสัยบ่ดิ้นแล้วพี่น้องผมดิ้นดิ้นดิ้น คือบ่เห็นตัววะ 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 โอ้ยบ่กล้าหลังหนึงมันอยู่นี่แม่พี่น้องผม หลังหนึงมันอยู่นี่ มันคือบ่ห่วงกันว่าหนู อุ้ยอุ้ยอุ้ยดิ้นพี่น้องผม ดิ้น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  ดิ้น หนูว่าเย็นหนูหยังแมวแมวบ่พี่น้องผม อุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่น้องผม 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 คือบ่เห็นตัว คือบ่เห็นตัวพี่น้องผม อุ้ยอุ้ยมันหนูแมวพี่น้องผมยี่ พี่น้องผม อุ้ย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  อุ้ยพี่น้องผม เบิ่งชัดๆเบิ่งชัดๆเบิ่งชัดๆพี่น้อง เบิ่งชัดๆเบิ่งชัดๆพี่น้องผมบักเอบว่าพี่น้องผมบักเอบบักใหญ่ บักสากบ้องละพี่น้องผม เอามันออกมากันนะ อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย อุ้ยพี่น้องผม อุ้ย
ขอพร ขอโชคขอลาภนะครับ ไปค้าไปขายก็ขอพรขอโชคขอลาภ ให้ลูกไปค้าไปขาย
สุดยอดความสะใจพี่น้องผม
ไปก็สิได้กินนั่นเด้อทาง วัดบ้านไผ่ของเฮานะครับมื้ออื่นเจอกันนะครับ
เดี๋ยวหลังนี้เด้ถือบ่ มันบ่มีตัวเดียวเด้นี่หนู มีบ่วงอยู่นี่นำ อ๋อบ่มีปักไว้ใส่ บ่มีปักไว้ใส่ ปักไว้นี่พี่น้องมันมันคือบ่แล่นวะ นี่ครับหลังนี่ หลังนี่บ้ามีตั้งใจครับเทดีนี่ โอเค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  โอเคโอเคโอเค มันมาเข้ากวางนี่มันมาเข้ากวางนี่ อือ อือ โอ้สุดยอดพี่น้องผม บ่ลั่นแต่ว่า เฮาต้องมาล่อกองนี่เนาะพี่น้องเนาะต้องมาอ้อยกองนี่เพราะว่าหยังเพราะว่า ตัวนี้มันถือกอยู่พุ่น มันต้องคนละตัวแน่นอนพี่น้องผมแล้วกาบ้ามีสิผ้าพี่ผ้าน้องไปไปไม้นี่ ไปไม้ที่มันสุดโตรงสุดติงสุดยอดสุดเล่าใจก็คือตัวนี้พี่น้องผมใต้ห่มผ้านี่บ้ามีมั่นใจแน่นอนว่าคุยหัวนี่ต้องมีแน่นอนเพราะว่านั่นมันเป็นโล่งสีพี่น้องผมนั่นมันเป็นโล่งสีสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะเอาเพลงกับเขามาขัดขัดกับว่าเป็นหยังบ่าวมีกับเว้าไปรั่วรั่วบ่ให้เพลงเขาไรพี่น้องเอ้ยท่ามกลางบรรยากาศขางเฮียนคนพี่น้องผมท่ามกลางบรรยากาศขางเฮียนคน โพดคักบ่พี่น้องว่า โพดคักบ่ คันสิหาตัวใหญ่ปานนี่ก็หามาใส่พี่น้องเอ้ยคันผู้ใดได้ใหญ่กว่าบ่าวมีก็หามาใส่เด้อครับเด้อ หามาใส่ ไผได้ใหญ่กว่าบ่าวมีหามาใส่พี่น้องผมมุดมุดพี่น้องผมเล่นบักมุดเล่นบักมุดโอ้เล่นบักมุด เล่นบักมุดเล่นบักมุดโอ้โอ้โอ้ ครับผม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 ดื้อบ่ครับผมดื้อบ่ครับผมสู้บ่ครับผม สู้บ่ครับผม สู้บ่ครับผม ครับผมอ้ายใหญ่สู้เนาะพี่น้องเนาะอ้ายใหญ่เพิ่นสู้พี่น้องผม อ้ายใหญ่เพิ่นสู้พี่น้องผม อืมหูปากหูดากหูบเดียแล้วพี่น้องผมหูปากหูบดากหูบเดียแล้วพี่น้องผมเบิ้งเตรียมโดดนี่ ลักษณะนี่เตรียมโดดพี่น้องผม อืม อืมวัดเฮาวัดกันเฮาวัดกันเฮาวัดกันเฮาโดด โดด โดดโดดแท้พี่น้องนั่น สุดยอดนะพี่น้องเนาะเอ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจเอาไปหรอ จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม โอ้ยเนาะ โอ้ย เอาละบาทนี่ข่อยหางานยากให้เจ้าของแล้วโอ้ย เอาไปพี่น้องผมบักใหญ่บักเอฟ ทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามทุกการบ่ขามโฆษณาทุกการแรงกำลังใจให้กันพี่น้องผมขอบ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับพี่น้องผมไปพอกันคลิปหน้าพี่น้องผมคลิปนี้มันสุดยอดแล้วมันสุดยอดแล้วบักเอฟ บักเอฟพี่น้องผมไป เออเออเออโอ้ ครับผมครับผมพ่อได้อยู่ครับผมพ่อได้อยู่ครับน้อยวุฒิเพิ่นมาหน้าเนาะพี่น้องเนาะพ่อได้อยู่ครับผมพ่อได้อยู่ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องผม